สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน นี่ก็จะพาท่านมากราบไหว้ต้น พระศรีมหาโพธิ์หน่อต้นโพธิ์ ที่เอามาจากประเทศอินเดีย โดยพระนางสังฆมิตาเถรีพระธิดาของ เจ้าอโศกมหาราชนะครับทุกท่านทุกคน ก็เดินมาเนาะ มากันเรื่อยๆเรื่อยๆ รู้จะเหนื่อยกันไหมนะก็ นี่ก็ร่องรอย อดีตโบราณกาลที่ผ่านมาของพุทธศาสนาที่ประเทศ
ท่านจ๋าเข้าไปต้นโพต่อเหรอ
ศรีลังกา
อ่ะอยู่ไปยัง อยู่ไปต้นโพมายัง
รองรองเท้ารองเท้าก็ไม่ต้องต้องต้องไม่ใช่เดี๋ยวเราไปที่นึง คนละที่กัน
เออคนละที่กัน
คนละที่เหรอคะ ไปเอารองเท้าก่อนเนาะ
ต้องเอารองเท้าใช่ไหม ใช่ครับที่เดินพ่อ ต้นโพคนละที่กัน
แล้วก็นำพาญาติโยมเนาะไปกราบไหว้ต้น ศรีมหาโพธิ์ ครับ
เข้าเลยไม่ได้หรือได้
ได้ไหมตรงนี้
ฝากไว้จ้ะ
<laughs> ฝากไว้ <laughs> ถือ บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์ ตรงชะธงชะพันก็มาที่ ลานต้นพระศรีมหาโพธิ์เนาะเนาะต้นโพธิ์ ที่พระนางสังฆมิตาเถรี และก็พระมินทเถระอุรของพระเจ้าอโศกมหาราช นำมาปลูกไว้เป็นพุทธบูชาที่เกาะ ลังกา ในช่วงสอง สองพศสองร้อย กว่าปีนะสองร้อยกว่าปี ก็ ทำนำมาซึ่ง แรงบุญแรงศรัทธาของชาวศรีลังกา ที่มีศรัทธามั่นคงในพุทธศาสนา มีโอกาสก็มา ไหว้กราบ ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัย ก็ หน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ
เนี่ยต้นโพธิ์ที่พระมหิน พระมหินเถระ
พระมินทิระนางสังฆมิตาเถรี
อัญเชิญมาจากลังกา
มาปลูกไว้ ดอกไม้สักการะบูชา ของญาติโยมชาวศรีลังกา และก็พุทธศาสนิกชนนำมา ไหว้เนาะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะดูกันดูกัน ถ่ายรูปหน่อยนะ Take a photo please. <laughs> โอเค <laughs> ญาติโยม ญาติโยมก็มา มาไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นหน่อต้นโพธิ์จาก ต้นไม้ที่ประสูติของพระพุทธองค์นะทุกท่านทุกคน ซึ่งก็ ป้องกันลมอะไรต่างๆก็ ทำกำแพงปกกั้นไว้เป็นอย่างดีนะทุกท่านทุกคน อะไรนกพิราบ <laughs> นอต้นสี ผู้คนก็ นี่นาบัน โอเคสายลูกสามเณร โอ้สาธุสาธุ สาธุอนุโมทนา ญาติโยมยามเย็นก็พาครอบครัว ทีมงานเนาะ ชาวศรีลังกาก็พาลูกพาหลานมาไหว้พระมาไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะทุกท่านทุกคน ก็นำมาซึ่งคารการะดอกไม้ธูปเทียน กันอย่างเยอะแยะมากมายนะทุกท่านทุกคน เดี๋ยวอายุอ่ะ โอเค สาธุเอาสาธุ โอ้สาธุโอ้มา กันเป็นทีมงานเนาะญาติโยม ไหว้ต้นพระศรี Take a photo please. โอเค โอเคเนาะ โอ้สาธุ โอ้สาธุสาธุ ศรัทธาญาติโยม สวด สาธุสาธุ บรรยากาศเนาะศรัทธา อันเป็นบุญเป็นกุศลของชาวศรีลังกา มากราบมาไหว้ บูชาสักการะต้น ศรีมหาโพธิ์เนาะที่ พระโอรสพระธิดาของพระเจ้าโสภราชนำมาปลูกเนาะ เป็นต้นโพธิ์ตรัสรู้
เราก็คิดแบบปลื้มๆไว้ว่ามันหน่อแตกขึ้นมาต้นที่สามเนี่ยไหม เป็นหน่อที่สาม แต่ว่าให้เราให้เราคิดว่าตรงนั้นน่ะคือเราต้องเป็นการตรัสรู้ธรรมของพระเจ้า อันนี้ก็เหมือนกันว่าเป็นการตรงนี้เป็นการตรัสรู้ธรรมและการส่งมอบ ส่งมอบธรรมจักรมาตรงนี้ ส่งมอบการตรัสรู้ธรรมและการส่งมอบธรรม
นี่นะ
อาจารย์กับเจ้าวัน
<laughs> ก็อันนี้ก็นะ ในการสุดท้ายนะก็ไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ นำหน่อมาจาก พระโพธิตรัสรู้ที่ประเทศอินเดียโดยนางสังฆมิตาเถรีและพระ มินทเถระสองพี่น้อง รถของพระเจ้า อโศกมหาราชนะ นำมาปลูกไว้ที่ประเทศศรีลังกา ทุกท่านทุกคน